โอ้เสียงคอปเตอร์เลยอะ เสียงมันคอปเตอร์เลยอะ ไหนลองเปิดดิ ครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมพบกับผมช่อง MILE NAME KIW นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองกับเจ้า Ninja หกห้าศูนย์นะผมเฮ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกผมเลยนะ ผมไม่เคยขับ Ninja หกห้าศูนย์มาก่อนเลยนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกอนุญาตโดยพี่จิ๋วครับผม อืม ไม่รู้เดี๋ยวถ้าขอให้ขึ้นเฟซเดี๋ยวขึ้นให้ ก็เดี๋ยวเราไปลองเลยหุย หนักเอาเรื่องอยู่เด้ สาธุ เฮ้ยแต่ผมว่า ไอ้วิบากขับสบายกว่านะขายของเลย <laughs> มันบิดยังไงวะ พี่จิ๋ว มันบิดยังไงอะ ดันลง อ๋อ เอ้ยทำไมคันนั้นไม่เป็นวะ โอ้เสียงนุ่มมาก โอ้ย โคตรชอบ นี่ผมจะบอกให้อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้เมื่อก่อนสมัยก่อนเลยนะตั้งแต่แบบ บิ๊กไบค์ดังๆอ่ะผมอยากได้หน้าปัดที่มันเป็นเลขอย่างเงี้ยมันจะนับทุกเลขเลยอ่ะ หนึ่งถึงสิบเงี้ยมันจะนับทุกเลขเลยอ่ะดูนะ เห็นปะเห็นปะสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอย่างเงี้ยเออ นี่นี่ก็เป็นอีกรถคันหนึ่งนะที่ผมอยากได้เมื่อสมัยก่อนนะ ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วขับสบายด้วย โอ้ยดึงอยู่เนี่ยดึงอยู่เด้อ ไอ้คันนี้ดูดิบๆว่ะ เมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่ผมขับร้อยห้าสิบอ่ะ ผมชอบมากคันนี้ ชอบกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์อีก เพราะว่ามันขับสบายอ่ะเฮ้ยแต่ท่อยิงยิงดีมาก คันนี้ไม่ได้ขายนะ คันนี้มาลองขับนะอันนี้พี่เขาอนุญาตมาก็เลยมาเทสสักหน่อย ชอบมากไมค์เนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องการเมื่อสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังต้องการอยู่แต่มันไม่มีไง เห็นไหม มันจะมีกับรุ่น นินจาสามร้อยเหมือนกัน เฮ้ยมันเลี้ยวไงวะเนี่ย ไม่คุ้นชินรถเลย ตำรวจมา ไม่นะ ไปแล้วจ้า โหมาอย่างโหด คันนี้ก็ไม่ได้มาพูดอะไรมากนะมาทดลองการขับขี่เหมือนเดิม แต่คันนี้ไม่ได้ขายนะ คันนี้พี่เขายังใช้งานอยู่ ก็โอ้ขับสบายมากอ่ะ ชอบมากเลย เป็น feel แรกที่ได้ขับนะผมไม่เคยขับนะผมชอบมาหลายปีมาก รถรุ่นนี้ ได้มาเจอกับตัวเองจริงๆเฮ้ย มันก็สมควรอยู่ที่ผมชอบอ่ะ โอ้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  ผมรู้สึกว่าเสียงมันจะแน่นกว่า Ninja สามร้อยนะ แน่นแบบก้าวร้าวเลยอะ แล้วมันกลับรถตรงไหนวะเนี่ย มาแล้ว เฮ้ยขับขับแบบว่า โอ้ยเกือบล้ม <laughs> ขับแบบว่าคล่องตัวมากอ่ะ ผมเอาจริงๆอ่ะผมชอบแฮนด์อย่างนี้มากเลยนะ sport handlebar เนี่ยเป็นอะไรที่ขับสบายมาก แล้วดึงดึงดึงเอาเรื่อง แค่นี้ก็ไม่อายแล้วขับไปไหนมาไหนอะ เดี๋ยวรอผมเพื่อนเดี๋ยว Z เก้าร้อยอาจจะเป็น sport touring ก็ได้ <laughs> นึกสภาพมันจะออกมาเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้เสียงคอปเตอร์เลยอะ เสียงมันคอปเตอร์เลยอะ แต่ลองเปิดดิ โอ้โห เอาเรื่องอยู่เด้อ หกเก้าศูนย์ก็ไม่ใช่น้องๆนะครับ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหดูดูดู ดูวางแขนเลยวางแขนสบายมากอ่ะ ขับไปครับเลยโอ้โหเดิงเดิง ถ้าไม่เกี่ยวดูคลิปนี้อยู่ผมก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> ขับให้อยู่ใน ความดูแลของเราแล้วกัน ไม่ล้มไม่ชน ไม่พังโอเค รู้เรื่อง ว่าเป็นอะไรผมเนี่ยบ่นพึมพำพึมพำ เอากลับไปแล้วหรือ ก็มีประมาณนี้ ไปกดไลค์กดติดตาม ไป